สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวสิงห์และลัคนาสิงห์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นี้ เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับ ไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับกันได้ด้วยนะครับ และก็รับแต่พลังงานด้านบวกของไพ่นะครับ อะไรที่เป็น negative ก็ไม่ต้องรับมันไปเนาะ ปล่อยทิ้งไว้ตรงนี้เลยทีนี้เราไปดูกันว่าจะมีไพ่เป็นเช่นไร ไพ่ของเขานะครับ ได้ไพ่ Six of Swords เกิดขึ้นนะครับ ไพ่ The Magician Three of Swords ไพ่10เหรียญ ไพ่อัศวินถือเหรียญนะครับ เดี๋ยวขอจัดเรียงไพ่สักครู่นะครับ เดี๋ยวมาเปิดต่อกันอีก5ใบเนาะว่าความรู้สึกของจิตใต้สำนึกของเขาเป็นอย่างไรกันต่อนะครับ ขอจิตใต้สำนึกของใครคนนั้นสำหรับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ด้วยนะครับ เขาคิดอย่างไร ไพ่ Ten of Cups นะครับ โอ้10เหรียญมาพร้อมกับ10ถ้วยด้วยนะครับ The Empress 3เหรียญ ราชินีถือเหรียญ ไพ่ใบสุดท้ายได้ โอ้ Nine of Swords เนาะ จิตใต้สำนึกนะครับใต้สำรับคือ Eight of Wands ทีนี้เรามาอ่านไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับสำหรับใครคนนั้น อิทธิพลของไพ่นะครับอาจจะมีการสลับกันได้อย่างที่บอกไปแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะอิทธิพลของเขานะครับกำลังมีแนวโน้มทิศทางของไพ่ Three of Swords เกิดขึ้น Three of Swords เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นไพ่ของความผิดหวัง มันเป็นไพ่ของการที่ตัวเขาเองนะครับอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการที่อาจจะแบบมีปัญหากับตัวคุณนะครับหรืออาจจะมี mindset มีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะมีทัศนคติบางอย่างที่มันไม่ลงรอยกับตัวคุณบ้างในบางคนในบางโอกาสทำให้ตัวเขาค่อนข้างมีปัญหากับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีภาวะของความติดลบนะครับกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกบางทีแล้วว่าเขาค่อนข้างมีความทุกข์นะครับกับในเรื่องของการที่คุณกับเขามีปัญหากันทำให้เขารู้สึกเหมือนสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองด้วยเช่นกันแต่ไม่เป็นไรนะไพ่ที่ดียังมีอีกเยอะเลยนะดังนั้นเขากำลังคงจะค่อยๆฟื้นฟูตัวเองมากขึ้นนะครับกับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกตรงเนี้ยเพราะว่าไพ่ 3 ดาบมันเป็นไพ่ของความผิดหวังไพ่ของความอกหักไพ่ของการเจ็บปวดนะครับเขาอาจจะค่อนข้างแบบมีพลังงานที่ค่อยๆปล่อยวางแล้วแหละเพราะว่ามันมีไพ่ Six of Swords เกิดขึ้น พลังงานของการ ที่เขากำลังจะมีความหวังใหม่ที่เขากำลังจะเผชิญหน้ากับความกลัวความหวังใหม่ที่เขากำลังจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีกำลังจะมีการปรับเปลี่ยนกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงสังเกตดูว่าสองแม่ลูกเนี่ยกำลังกอดกันอยู่ใช่ไหมครับแล้วกำลังขึ้นรถอยู่เนี่ยกำลังจะมุ่งหน้าสู่อะไรที่มันเป็นการ move on ไปดูสู่สิ่งที่ดีกว่าแต่ว่าในภาวะของการที่เขาอยากจะ move on เนี่ยเขาก็ค่อนข้างเต็มไปด้วยความหวาดกลัวอยู่เห็นไหมแม่กับลูกนี้ยังกอดกันอยู่เป็นตัวแทนที่ทำให้รู้ว่าจริงๆเขากำลังอยากจะมุ่งหน้า move on ไปข้างหน้าก็จริงกับความผิดหวังเหล่านี้แต่เขาก็เต็มไปด้วยความกลัวนะที่เขาจะเดินไปข้างหน้าเนี่ยนะครับเขายังมีแต่ความกลัวความผิดหวังอยู่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่เขายังไม่หยุดนิ่งนะครับแล้วก็มีความเซนซิทีฟบ้างดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณกับเขาอะทะเลาะกันแล้วเขาอะ อาจจะมี mindset ที่ติดลบเหมือนกันเหมือนกับตัวคุณนั่นแหละดังนั้นแล้วเนี่ยใครที่อยากรู้ว่าเขารู้สึกยังไงกับปัญหาที่เกิดขึ้นเขาก็มีความรู้สึกที่แบบอยากจะ move on กับความรู้สึกแย่ๆรู้สึกไม่ดีความรักที่เป็น toxic นะครับความรักที่อาจจะดูไม่โอเคก็จริงแต่เขาก็อยากจะมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นเหมือนเดิม เขาก็ปรารถนาที่อยากจะมีความสุขความหวังใหม่ๆที่อยากจะเติมเต็มอยากจะมีความสุขความหวังนะครับอยากจะแก้ไขสถานการณ์จากไพ่ The Magician ความผิดหวังมันนำมาซึ่งการที่ตัวเขาอะกำลังจะเผชิญหน้ากับความทุกข์นะครับแล้วอยากจะแก้ไขกับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากไพ่ The Magician คือการที่เขากับคุณยังมีโอกาสของการที่เขาจะกลับมาได้ถ้าคุณยังรอเขาหรือเขาอาจจะปรารถนาให้คุณกลับมาหาเขาเพราะว่า The Magician คือไพ่ของการแก้ไขปัญหาไพ่ของการที่อยากจะให้กลับมาไพ่ของการที่จะคืนดีกันประมาณนั้นเพราะว่า The Magician คือจอมขมังเวทนะครับที่เหมือนกับเขาพลังรวบรวมพลังกับสิ่งต่างๆที่เป็นความรักความสัมพันธ์โดยการใช้พลังเวทคือไม่ได้แปลว่าเขาทำไสยศาสตร์นะครับอันนี้เป็นไพ่ธีมเวทมนต์เฉยๆนะครับเพื่อให้มีอรรถรสและสีสันในการทำนายดวงเท่านั้นจริงๆมันไม่ได้แปลว่ามีเวทมนต์จริงๆหรอกแต่มันเป็นลักษณะที่ว่าเขากำลังรวบรวมพลังงานนะครับในเรื่องของการที่จะประมวลผลนะครับ process ต่างๆที่อยากจะแบบ เขาเรียกว่าอยากจะคืนดีกับคุณก็ได้หรืออยากจะสานสัมพันธ์กับตัวคุณอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันมีไพ่ที่อยากจะคืนดีแล้วคือไพ่ The Magician คือไพ่ของการแก้ไขปัญหาและยังมีไพ่ของอัศวินถือเหรียญที่เขาอยากจะออกเสาะแสวงหาอยากจะตามหาคุณอีกครั้งหนึ่งอยากจะมามีความสุขความหวังการเติมเต็มเพราะตอนนี้เขาค่อนข้างที่อาจจะหยุดนิ่งก็จริงนะครับเขาอาจจะดูนิ่งๆอาจจะดูไม่ค่อยแบบ เขาเรียกว่าถ้าเกิดใครที่แค่ห่างกันไปเนี่ยมันก็แค่เหมือนแบบเขาอาจจะดูนิ่งดูไม่ค่อยตอบโต้กับคุณก็จริงไม่ได้แปลว่าเขาไม่อยากจะคืนดีไม่ได้แปลว่าเขาแบบไม่อยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตแต่แปลว่าเขากำลังวางแผนอนาคตข้างหน้าเพราะว่าอัศวินถือเหรียญแปลว่าการวางแผนหรือการหยุดนิ่งเพื่อที่อยากจะเริ่มต้นสิ่งดีๆเพื่อที่จะไปต่อนะครับประมาณนั้น แปลว่าถ้าเกิดเขาถอยห่างออกจากคุณ คุณให้รู้ไว้เลยว่าอย่าเพิ่งเข้าไปในความสัมพันธ์อย่าเพิ่งไปเจาะแจกับเขาอย่าเพิ่งไป คุยอะไรกับเขามากจนเกินไปเพราะตอนนี้เขาค่อนข้างที่จะหยุดความสัมพันธ์เอาไว้ก่อนจากไพ่ม้าสังเกตดูว่าม้าเนี่ยค่อนข้างหยุดนิ่งม้าไม่ได้เดินนะครับเพราะว่าอัศวินถือเหรียญเนี่ยมันเป็นม้าที่ไม่ได้เดินดังนั้นเนี่ยเขายังโฟกัสกับคุณเขายังกอดรัดความหวังของคุณอยู่นะจากอัศวินถือเหรียญเนี่ยแต่เขาจะค่อยๆตัดสินใจไปทีละ step เพราะเขาอาจจะกำลังเต็มไปด้วยความหวังที่เขาอาจจะอยากจะฟื้นฟูแต่เขากำลังเจ็บปวดอยู่เขากำลังเผชิญหน้ากับความ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในเบื้องหน้า คือแผลมันยังสดอยู่เลยอะนะครับมันยังเจ็บอยู่เลยอะจะให้เขาคืนดีกับคุณภายในวันสองวันมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับดังนั้นเนี่ยเขายังเต็มไปด้วยความกลัวอยู่เห็นไหมแต่เขาจะฟื้นฟูตัวเองได้เขายังอยากจะแก้ไขบางสิ่งบางอย่างได้เพียงแต่เขากำลังหยุดนิ่งเขากำลังวางแผนอนาคตของเขาอยู่นะครับเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมันไปต่อถึง10เหรียญเห็นไหมเขากำลังวางแผนเพื่อที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตเนี่ยเป็น10เหรียญดังนั้นแล้วคุณอย่าเพิ่งเข้าไปแบบกระโดดเข้าไปในความสัมพันธ์จนเกินไปถ้าคุณมีปัญหาถ้าเขาหยุดนิ่งนะครับจากอัศวินถือเหรียญคือการหยุดนิ่งการมองการไกลกับภาวะของการตกผลึกบางสิ่งบางอย่างการเรียนรู้การเก็บทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีการ เติบโตและก็แก้ไขนะครับในเรื่องของสถานการณ์ที่ผ่านมา The Magician คือค่อยๆแก้ไขไปทีละ step นะครับและมันจะฟื้นฟูได้จนถึง10เหรียญเขาวางอนาคตกับคุณไว้ถึง10เหรียญนะจริงๆอ่ะเขาอยากแต่งงานกับคุณหรือเขาอยากจะมีอนาคตร่วมกับคุณบางคนอาจจะไม่ได้แต่งงานแต่เป็นคอมมิตก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นอะไรที่มันเป็นความสุขความหวังที่อยากจะเติมเต็มให้กับคุณได้เป็นสิ่งที่ดีระหว่างกันและกันน่ะแต่อย่างที่บอกอะว่าเขายังกลัวยังเต็มไปด้วยความกลัวอยู่เขาจึงไม่ได้เปิดรับกับคุณทั้งหมดดังนั้นแล้วเนี่ยไพ่10เหรียญเนี่ยมาการันตีว่าเขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะแล้วมันยังมี10ถ้วยนะครับในความรู้สึกในเรื่องของจิตใต้สำนึกนะ 10ถ้วยยังปรากฏ10เหรียญกับ10ถ้วยอ่ะคุณจะเอาอะไรอ่ะครับ10เหรียญมันแปลว่าความมั่นคงความผาสุกกับความรักความสัมพันธ์การมีครอบครัวการแต่งงาน10ถ้วยคือความบริบูรณ์เห็นไหมมันเป็นสวนสาธารณะเหมือนสวรรค์น่ะ สวรรค์บนดินนะครับเขาปรารถนาว่าอยากจะให้คุณน่ะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีเห็นไหมดอกบัวนะครับผุดขึ้นมาจากถ้วยความหวังใหม่ของ เหมือนศูนย์รวมความหวังใหม่ที่สิ่งที่ดีอยากจะเติมเต็ม passion ให้ถึง10ถ้วยนะครับอยากจะมี10เหรียญที่เป็นความมั่นคงสำหรับคุณดังนั้นแล้วเขากำลัง คิดตกผลึกวางแผนนะครับอนาคตร่วมกับคุณเพื่อให้เกิดความสุขความหวังความมั่นคงกับสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ดีต่อใจสิ่งที่เป็นความรักที่จะเป็นความยั่งยืนในอนาคตข้างหน้าแต่คุณล่ะนะครับโฟกัสแต่ว่าฉันรักคุณฉันรักคุณฉันรักคุณคุณทำได้แค่ว่าฉันปากก็บอกว่าฉันรักคุณแต่รูปแบบการกระทำของคุณน่ะมันเป็นเหมือนกับที่ไพ่บอกหรือเปล่าแต่บางคนอาจจะเป็นของคุณก็ได้เพราะไพ่อย่างที่บอกว่าอาจจะมีการสลับกันอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่คิดแบบนี้นะครับก็ได้แต่ว่าในความสัมพันธ์เนี่ยในตามไพ่บอกว่าเขาปรารถนาที่อยากจะมั่นคงอยากเป็นครอบครัวอยากจะแต่งงานอยากจะมีความสุขอยากจะมีคอมมิตกับคุณในรูปแบบของความรักความสัมพันธ์แบบนี้เห็นไหมครับอยากจะให้คุณเป็นตัวจริงจากไพ่ The Empress เห็นไหมเขายังคิดว่าคุณเป็นตัวจริงของเขาเสมอ Empress เกิดขึ้นนะครับเขาอยากจะแต่งงานกับคุณเขาอยากจะมี สิ่งดีๆกับคุณร่วมกับคุณประมาณนี้เลยนะครับเพราะ Empress แปลว่าตัวจริงแปลว่าความรักความสัมพันธ์ที่มีต่อกันและกันแต่ตอนนี้อย่างที่บอกว่าเขายังไม่ตัดสินใจเขาดูนิ่งเขาดูเงียบไปเนี่ยแต่จริงๆในใจเขาเนี่ยมีไพ่8ไม้นะ ถ้าเขาจะตอบรับคุณเนี่ยเขาจะกลับมาแบบกระทันหันมาแบบทันด่วนเลยมาแบบปุ๊บปั๊บเขาก็กลับมาเลยก็ได้แต่บางคนที่ยังไม่ได้กลับมาแบบกระทันหันเพราะว่าในใจเขาเนี่ยอยากจะกลับมานะแต่เขาอาจจะรู้สึกเหมือนกับเขายังวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้หรือเขายังเผชิญกับความกลัวนะครับกับความผิดหวังอยู่เขาเลยยังไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริงเขาเลยแบบกำลังกลัวอยู่เนี่ยจิตใต้สำนึกเขามี9ดาบเห็นไหมเขายังกลัวอยู่ว่าคุณจะยังโอเคกับเขาไหมหรือกลับไปแล้วมันยังจะมีอะไรที่มีการพัฒนากันหรือเปล่าเขายังคิดว่าคุณจะเปลี่ยนไปไหมนะครับประมาณนี้เพราะ9ดาบเขายังเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเต็มไปด้วยความหวังที่มันเป็นอะไรที่แบบ สวยหรูแต่กลัวว่าสิ่งที่คิดไปแล้วมันอาจจะได้แค่คิดดังนั้นเขายังรู้สึกกลัวอยู่เขายังรู้สึกวิตกยังกังวลอยู่ว่าสิ่งต่างๆถ้ากลับไปแล้วมันยังจะเหมือนเดิมไหมเพราะในใจเนี่ยเขาก็ยังอยากจะไปนะ แบบไปหาคุณอะแปดไม้หมายถึงการพุ่งทะยานไปไหมพุ่งทะยานออกไปทำให้ ตัวเขาอะมี passion กับตัวคุณค่อนข้างสูงนะถึงแม้จะผ่านความเจ็บปวดมาแค่ไหนเขาก็ยังรักคุณอยู่เขาก็ยังต้องการคุณอยู่เขาก็ยังอยากจะมีคุณในอนาคตข้างหน้านะครับประมาณนี้คนที่มีอิทธิพลต่อตัวคุณมากที่สุดคือราศีธาตุดินเลยนะยืนหนึ่งเลยราศีธาตุดินราศีพฤษภกันมังกรเพราะว่ามีไพ่เหรียญนะครับ2ใบก็คือราศีธาตุดินกร พฤษภกันมังกรนั่นเองนะครับ เนาะเป็นธาตุดินนั่นเองที่เขาต้องการและปรารถนาที่สุดส่วนราศีธาตุอื่นอาจจะมีแต่อาจจะน้อยกว่า passion อาจจะน้อยกว่านี้ลงไปนิดนึงประมาณนั้นนั่นเองครับ อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าเขายังรักยังปรารถนาที่อยากจะให้คุณน่ะรอคอยเขาอีกสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าราชินีถือเหรียญแปลว่าการอดทนการรอคอยการที่ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับในเรื่องของสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ไม่ไปกดดันไม่ไปเรียกร้องไม่ไปอะไรกับเขาจนเกินไปนะครับคือคุยได้แต่ไม่ใช่มาเรียกร้องไม่ใช่มาพูดเรื่องความสัมพันธ์หรือใดๆจนเกินไปอยู่ในที่ของตัวเองทำตัวเองให้ดูดีมีคุณค่ามีเสน่ห์มีความสุขความหวังที่ดีอันนี้คือสิ่งที่เขาปรารถนาที่อยากจะให้คุณเป็นเพราะเขาเห็นคุณว่าคุณเลอค่าพอกับสิ่งที่มันเป็นเนี่ยยังไงเขาก็อยากกลับมาหาคุณอยู่แล้วนะครับเพราะราชินีถือเหรียญเนี่ยเป็นอะไรที่ทรงคุณค่าอยู่แล้วแล้วก็มีเสน่ห์ในตัวที่ไม่ต้องทำอะไรเขาก็กลับมาได้แบบในสิ่งที่เขาต้องการนั่นเองนะครับถ้าคุณเป็นราชินีถือเหรียญได้นะครับเขาจะเป็นอัศวินถือเหรียญที่จะออกเสาะแสวงหาตามหาคุณเองไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือคุณเป็นผู้ชายเขาจะตามหาคุณนะครับ อิทธิพลของไพ่นั่นคือไพ่สามเหรียญแปลว่าเขาอยากจะมีโอกาสสิ่งดีๆกับคุณอีกครั้งหนึ่งกับการแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับความผิดหวังนะครับกับการเผชิญหน้ากับสิ่งที่มันเป็นจริงเผชิญหน้ากับความกลัวนะครับถ้าเขา อยากได้โอกาสกับสิ่งที่ต้องการนะครับถ้าเขาเป็นฝ่ายผิดแปลว่าเขาอยากจะได้โอกาสจากคุณแต่ถ้าเขาเป็นฝ่ายถูกนะครับเขาก็อยากให้คุณน่ะนะครับให้โอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งกับการที่จะได้กลับมาเคลียร์ความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งกลับมาแก้ไขบางสิ่งบางอย่างให้เกิดความสุขความหวังกันได้นะครับเป็นคู่กันได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองดังนั้นแล้วนะครับมีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาคุณได้ด้วยเช่นกัน สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ